สวัสดีครับท่านผู้ฟัง DoYang Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า มนุษย์นาคา มาเล่าให้ฟังครับซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยเตอร์แก่งคอย และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ เรื่องราวที่ผู้เขียนจะถ่ายทอดต่อไปจากนี้นั้นได้เป็นเรื่องราวที่หลวงปู่ท่านหนึ่งที่ท่านได้ให้ความเมตตาและกรุณาเล่าให้ผู้เขียนได้รับฟัง มันก็เกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาคสัตว์ในตำนาน ซึ่งผมก็จะขอนำท่านผู้ฟังทุกๆท่านเข้าสู่เรื่องราวความลี้ลับและอาถรรพ์ในเรื่องนี้ ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ที่ผู้เขียนเคารพและนับถือ และผู้เขียนจะขออนุญาตใช้สรรพนามต่างๆอย่างพื้นๆธรรมดาทั่วไปนะครับ เพื่อจะได้เล่าเรื่องอย่างราบรื่นและได้รายละเอียด หากมีผิดตกไปประการใดผู้เขียนต้องขออภัยขอขมาและขออโหสิกรรมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนในดินแดนของป่าอาถรรพ์ดงพญาไฟ ที่ในเวลานั้นยังคงใช้ชื่อนี้เรียกขนานนามป่าแห่งนี้อยู่ ผมในเวลานั้นได้บวชร่ำเรียนอยู่ที่วัดอยู่หลายพรรษาจนวิชาต่างๆนั้นเริ่มที่จะกล้าแข็งและในช่วงนั้นก็ได้ถึงเวลาที่จะต้องออกเดินธุดงค์เพื่อปลีกวิเวกและปล่อยวาง และจุดหมายปลายทางในช่วงนั้นผมได้เลือกที่จะธุดงค์เข้าป่าดงพญาไฟและมุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน เพื่อหวังจะเดินทางธุดงค์ปลีกวิเวกและมุ่งหน้าไปหาพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาและเป็นการทำธุระต่างที่ไปในตัว แต่โดยแท้จริงของการออกเดินทางธุดงค์ในป่าดงพญาไฟแห่งนี้นั้น มันได้มีกิเลสตัณหาและความอยากรู้อยากเห็นซ่อนอยู่เป็นเนืองนิด ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์เรานั้นยังคงมีความอยากอยู่เป็นที่ตั้งอยากรู้อยากเห็นอยากทดลอง ซึ่งในเวลานั้นผมก็ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์เรามากนัก เพียงแต่มาครองตนอยู่ในพระพุทธศาสนาเพียงเท่านั้น และความอยากรู้อยากเห็นนี้นี่เองมันจึงทำให้ผมนั้นต้องได้มาพบเห็นในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติและไม่อาจที่จะพิสูจน์ได้ ค่ำคืนแรกของการปักกลดค้างแรมในดินแดนของป่าอาถรรพ์ ผมนั้นได้เลือกทำเลที่บริเวณเชิงเขาห่างจากตัวหมู่บ้านของชาวบ้านอยู่พอสมควร ในจุดด้านบนนั้นได้มีถ้ำที่เกิดจากธรรมชาติอยู่จำนวนหลายถ้ำ ซึ่งดูๆไปแล้วป่าและถ้ำที่นี่เจ้าที่น่าจะแรงอยู่พอสมควร เพราะนับตั้งแต่ผมได้ก้าวเท้าเข้ามายังบริเวณจุดนี้มันก็ได้เกิดความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เพราะบางเวลาผมนั้นรู้สึกว่ามีสายตาหลายคู่คอยจับจ้องมองมาที่ผมอยู่เรื่อยๆแต่ไม่สามารถบอกและอธิบายได้ ว่าดวงตาหลายๆคู่เหล่านั้นได้จับจ้องมองมาจากที่ไหนแต่ที่แน่ๆแล้วป่าแห่งนี้มันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน คนโบราณหรือครูบาอาจารย์ของผมถึงได้กำชับตักเตือนมาอย่างเคร่งครัด ว่าให้ระวังอันตรายในป่าแห่งนี้ให้มาก เพราะที่แห่งนี้มันมีทั้งสัตว์ป่าที่อันตรายและสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างภูตผีปีศาจอยู่เต็มไปหมด หากไม่ระวังตัวให้ดีก็อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเราถึงขนาดอาจจะต้องเสียชีวิตไปก็เป็นได้ แสงของพระอาทิตย์เริ่มที่จะลาลับขอบฟ้าไปอย่างช้าๆพร้อมกับแสงของเงาจันทร์ที่เริ่มจะเข้ามาแทนที่ ภายในอาณาเขตที่ใช้นั่งกรรมฐานสมาธิก็เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหวจากสรรพสัตว์ต่างๆที่เริ่มจะออกมาหากินในยามค่ำคืน ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาอย่างบางตาผมนั้นยังคงนั่งหลับตาและเจริญสมาธิเพื่อให้เรานั้นได้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา และเพื่อให้ดวงจิตได้มีความมั่นคงพอที่จะพักแรมอยู่ที่แห่งนี้ เสียงของจิ้งหรีดเริ่มส่งเสียงออกมาต้อนรับแขกผู้มาเยือน ผสมกับเสียงของสัตว์ปีกอย่างจำพวกค้างคาวที่มันเริ่มจะบินออกมาจากถ้ำและเริ่มโฉบบินไปมาเพื่อหาเหยื่อของมันตามธรรมชาติพร้อมกับการเข้าสมาธิของผมอย่างตั้งใจ เวลาเริ่มเดินผันผ่านไปหลายชั่วโมงจนแสงของดวงจันทร์ในค่ำคืนนี้ส่องอยู่เหนือศีรษะของผม พร้อมๆกับการสวดมนต์ป้องกันภัยและไล่ของเสนียดจันไรเพื่อไม่ให้เข้ามาใกล้การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ แต่ยังไม่ทันที่ผมนั้นจะได้สวดมนต์บทพาหุงมหากาและชุมนุมเทวดาจนแล้วเสร็จเสียงเสียงหนึ่งก็พลันดังขึ้นมาในยามดึก ราวกับว่าเสียงเสียงนั้นมันกำลังส่งสัญญาณเตือนให้ผมนั้นหยุดสวดมนต์อย่างกระทันหัน พร้อมๆกับเสียงของกิ่งไม้ที่มันหักและร่วงหล่นลงมายังพื้นดินราวกับว่ามีใครมาตัดหรือหักมันให้ลงมาอย่างตั้งใจ ฉับพลันเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาอย่างโหยหวนออกมา มันเป็นโทนเสียงที่แหลมคมและไม่สามารถจับใจความได้หากจะให้อธิบายให้เข้าใจ ท่านผู้ฟังก็ลองนึกถึงเสียงของจิ้งหรีดนั่นแหละครับแต่เสียงนั้นมันดังกว่าเสียงของจิ้งหรีดและโทนเสียงมันก็ลากยาวหลายนาที ซึ่งเสียงเสียงนั้นมันก็คือเสียงเปรตที่กำลังร้องส่งเสียงออกมา ราวกับว่ามันนั้นกำลังได้รับทุกข์กายทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส ร่างของมันที่ยืนตระหง่านอยู่ด้านบนสูงยิ่งกว่าต้นไม้ใหญ่ๆ มือของมันเริ่มที่จะโบกไปมาราวกับว่ามันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาที่ผม ผมเริ่มชำเลืองตามองไปที่ด้านบนก็พบว่าเงาของเปรตตัวนั้นยืนตัวดำปะทะตัดแสงของเงาจันทร์อยู่ และเหตุที่กิ่งไม้ได้ร่วงหล่นลงมานั้นก็คงจะไม่พ้นว่าจะเป็นน้ำมือของเปรตตนนี้นี่เอง ผมเริ่มหลับตาและเข้าสมาธิอีกครั้งโดยหวังว่าจะสื่อสารกับเปรตตนนี้ ว่าเหตุใดจึงมารบกวนการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าซึ่งมันเป็นกรรมค่อนข้างหนัก เสียงเสียงหนึ่งเริ่มดังเข้ามาในสมาธิของผม นมัสการพระคุณเจ้า กระผมต้องขอขมาพระคุณเจ้าด้วย ขออย่าได้สวดมนต์บทนี้เลยขอรับกระผมทุกข์ทรมานเหลือเกินขอรับลำพังกรรมที่กระผมกำลังชดใช้อยู่นี้ก็ทรมานมากแล้วขอรับท่าน เสียงของเปรตตนนั้นบอกผมออกมาในจิตสมาธิก่อนที่จะนิ่งเงียบไป แล้วมีอะไรที่อาตมาจะช่วยโยมได้บ้างล่ะ โยมถึงจะหลุดพ้นจากทุกข์แห่งกรรมของโยม เสียงของผมถามออกมา กระผมขอให้พระคุณท่านแผ่เมตตาให้ผมบ้างขอรับ หลายร้อยปีที่แล้วที่กระผมไม่เคยได้บุญทานจากใครเลย ญาติพี่น้องก็เสียและไปเกิดกันใหม่หมดแล้วขอรับมีแต่เพียงกระผมที่กำหนักกว่าเขาเลยต้องมาชดใช้กรรมอยู่อย่างนี้ เสียงของเปรตตนนั้นบอกออกมาอย่างน่าสุดแสนเวทนาใจ ได้อาตมาจะทำให้หากมันทำให้โยมนั้นดีขึ้น และจะได้พ้นบ่วงแห่งทุกข์นี้เสียที เสียงของผมเอ่ยปากบอกก่อนที่เปรตตนนั้นจะก้มลงกราบและร่างของเปรตตนนั้นก็เริ่มจะจางลางเลือนหายไปในอากาศธาตุไปในที่สุด สิ้นสุดการสนทนาผมนั้นจึงไม่รอช้าที่จะทำตามคำร้องขอของเปรตผู้ต้องทนทุกข์ทรมานมานับหลายร้อยปี เวลาในป่าอาถรรพ์ได้เดินผันผ่านไปตามธรรมชาติและรุ่งอรุณของวันใหม่ก็ได้เดินทางมาในเวลาเช้าตรู่ บรรยากาศในเวลานี้นั้นค่อนข้างที่จะหนาวอย่างจับใจ และสายหมอกก็ดูเหมือนจะบดบังทัศนียภาพที่นี่เอาไว้จนแทบไม่สามารถที่จะมองเห็นพื้นดินด้านล่างได้เลย ยังไม่ทันที่ผมนั้นจะได้เตรียมตัวออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยมในช่วงเช้าก่อนที่จะออกเดินทางต่อไป ฉับพลันได้มีร่างกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้เดินเข้ามาหาพร้อมกับการถือข้าวปลาอาหารเพื่อมาใส่บาตรในช่วงเช้า สิ่งที่แปลกประหลาดในป่าอาถรรพ์ก็เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เพราะจริงๆแล้วไม่มีชาวบ้านคนใดเลยที่จะรู้ว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่นี่แต่ชายหญิงห้าหกคนนี้มาจากที่ใดและรู้ได้ยังไงกันว่ามีพระธุดงค์มาอยู่ที่นี่ หนึ่งในชายชาวบ้านที่ได้นำข้าวปลามาถวายได้เอ่ยปากบอกออกมาเพียงไม่กี่คำเท่านั้น หลังจากนั้นทุกๆคนก็ต่างนั่งคุกเข่าและพับเพียบอยู่กับพื้นด้วยอาการที่สงบพร้อมกับการยกมือไหว้อยู่ตลอดเวลารอจนผมนั้นทำธุระต่างๆจนแล้วเสร็จพร้อมๆกับการให้ศีลให้พรกับผู้เจริญธรรมทั้งห้าหกคน หลังจากนั้นชายคนหนึ่งก็ได้หยิบของบางอย่างออกมา ซึ่งเป็นห่อผ้าที่พันวัตถุอะไรบางอย่างเอาไว้พร้อมกับการเอ่ยปากบอกอะไรบางอย่างออกมา ขอได้โปรดรับของสิ่งนี้เพื่อไปส่งให้พระคุณท่านที่ปลายทางด้วยเถิดขอรับ เมื่อไปถึงพระคุณท่านจะรู้เองขอรับ เสียงของชายคนนั้นพูดออกมาพร้อมกับการยื่นห่อผ้านั้นวางไว้ที่ด้านหน้าและก้มกราบลงเพื่อเป็นการร่ำลาก่อนที่จะเดินหายไปในทางด้านที่เดินกันมาในครั้งแรก ด้วยความสงสัยผมนั้นจึงได้เปิดห่อผ้านั้นดูก็พบเพียงว่าเป็นห่อผ้าพันกระชายที่มีอยู่จำนวนหลายต้นเพียงเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่แปลกประหลาดใจคงจะไม่พ้นว่ากลุ่มคนพวกนี้รู้ได้อย่างไร ว่าผมนั้นจะเดินทางไปที่ไหนมันจะต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่มากกว่านี้อย่างแน่นอน เวลาเริ่มที่จะสายมากขึ้นตามลำดับผมในเวลานี้จะต้องออกเดินทางต่อไปแล้วเพราะเวลาเริ่มที่จะสายมากขึ้นในทุกๆทีและสายหมอกก็เริ่มจะจางหายไปทำให้มองเห็นทางที่จะใช้เดินทางได้อย่างสะดวกแล้ว สิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งเพราะสายตาของผมในเวลานี้กลับได้เห็นภาพร่องรอยสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่จำนวนหลายตัวที่ยังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้ตามทางที่กำลังจะใช้เดิน หากจะให้เดาเอานั้นมันก็น่าจะเป็นร่องรอยของงูตัวขนาดใหญ่จำนวนห้าหกตัวที่ได้ทิ้งร่องรอยการคืบคลานไปกับพื้นดินเอาไว้ แต่ในใจของผมในเวลานั้นเริ่มที่จะรับรู้ได้แล้วว่าร่องรอยพวกนี้มันไม่ใช่ของสัตว์จำพวกงูแต่อย่างใด แต่ในทางกลับกันมันน่าจะเป็นร่องรอยของสัตว์ในตำนานอย่างพญานาคเสียมากกว่า เพราะร่องรอยของเกล็ดที่ทิ้งเอาไว้มันใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นสัตว์อย่างจำพวกงูได้ และกลุ่มคนชาวบ้านปริศนาห้าหกคนที่มาถวายอาหารนั้นก็คงจะเป็นกลุ่มของพญานาคอย่างแน่นอน หลังจากการหยุดดูรอยปริศนาอยู่ชั่วครู่ผมนั้นจึงได้ออกเดินทางต่อเพื่อไปให้ถึงยังจุดหมายปลายทางตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้เดินทางมาถึงยังช่วงอำเภอปากช่องผมนั้นกลับต้องมาเผชิญหน้ากับพวกโจรป่าที่พวกมันนั้นได้แอบตามสะกดรอยผมมาอยู่นานแล้ว จนพวกมันนั้นสบโอกาสและเข้ามาทำการปล้นจี้ผมในทันที แต่แล้วพวกมันก็ไม่ได้อะไรไป เพราะผมนั้นไม่มีข้าวของที่พวกมันต้องการ มีหนำซ้ำมันยังลงมือรื้อค้นห่อกระชายจนกระจัดกระจายไปหมด เมื่อมันไม่ได้สิ่งที่มันต้องการ พวกมันจึงแยกย้ายกันไป โดยที่คงทิ้งไว้แต่เพียงผมที่ยังคงเดินเก็บข้าวของต่างๆก่อนที่จะออกเดินทางไปเรื่อยๆ อันตรายจากป่าดงพญาไฟแห่งนี้นั้นมีค่อนข้างมากเสียจริง ทั้งคน ทั้งโจร ทั้งภูตผีปีศาจ หากไม่ระวังตัวให้มาก ก็คงจะเป็นการยากเสียจริงๆที่จะผ่านหุบเขาแห่งนี้ไปได้อย่างง่ายๆ วันเวลาของการออกธุดงค์ได้ผันผ่านไปหลายวัน จนในที่สุด ผมนั้นก็ได้เดินทางมาถึงยังจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจเอาไว้ นั่นก็คือวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ที่เป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้ และสิ่งอัศจรรย์ใจก็ได้เกิดขึ้นมากับตัวผมอีกครั้ง เมื่อจู่ๆพระอาจารย์ที่ผมนับถือกลับมาดักยืนรอการมาของผม ยังกับท่านนั้นรู้ว่าผมจะมาถึงที่วัดแห่งนี้ ในวันนี้และเวลานี้ นมัสการขอรับพระอาจารย์ เสียงของผมเอ่ยปากทักทายท่าน ก่อนที่ท่านจะถามอะไรออกมา จนผมนั้นต้องประหลาดใจ หลวงพี่ได้นำหอกกระชายมาไหม เสียงของท่านถามยังกับว่าท่านนั้นรู้ความเป็นมาเป็นไปในช่วงที่ผมกำลังเดินธุดงค์ในป่าดงพญาไฟ นำมาครับ เดี๋ยวผมเอาให้ขอรับ เสียงของผมบอกท่านออกมา ก่อนที่จะเอามือล้วงเข้าไปในย่าม เพื่อหยิบจับสิ่งที่ต้องการออกมาให้ท่าน แต่แล้วผมก็กลับเกิดความรู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันที เพราะห่อกระชายที่ผมกำลังหยิบจับในเวลานี้ มันกลับมีน้ำหนักที่หนักขึ้นมากกว่าเก่าหลายเท่าตัว จนผมต้องใช้สองมือพยุงเพื่อส่งให้พระอาจารย์ ก่อนที่พระอาจารย์ท่านจะชวนให้ผมเข้าไปในวัด และสนทนากันแต่เพียงลำพังที่กุฏิของท่าน หลังจากที่พระอาจารย์ได้รับของที่ท่านต้องการไปแล้ว ท่านนั้นจึงได้เปิดห่อผ้ากระชายให้ผมได้ดู ซึ่งจากสายตาของผมในเวลานี้ สิ่งที่อยู่ในห่อผ้าด้านในมันไม่ใช่กระชายอย่างที่ผมเข้าใจอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นทองคำจำนวนหลายก้อนที่ส่องแสงสะท้อนออกมาอย่างน่าประหลาดใจ จนพระอาจารย์ต้องอธิบายที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้ให้ผมได้รับทราบ จนผมนั้นได้เข้าใจจนกระจ่าง พระอาจารย์ท่านเล่ามาว่า มีพญานาคตนหนึ่งมาเข้าฝันท่าน ว่าอยากจะช่วยก่อสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จ ไม่ช้าไม่นานจะมีพระธุดงค์เดินทางมาหาท่าน และจะมาพร้อมกับข้าวของมีค่าที่มีห่อผ้าพันกระชายอยู่ ขอให้ท่านอดใจรอ และหลังจากนั้นให้นำเอาของไปขาย และนำเงินมาบำรุงพระพุทธศาสนาให้จนแล้วเสร็จ และให้ฝังห่อผ้านั้นไว้ที่ใต้อุโบสถหลังใหม่ด้วย เพื่อพวกเขาเหล่าพญานาคทั้งหลายจะได้รับบุญกุศลผลทานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ หลังจากนั้นมาผมก็ได้ช่วยงานพระอาจารย์จนทุกๆอย่างได้ถูกก่อสร้างจนเป็นที่แล้วเสร็จ และไม่ลืมที่จะทำตามคำร้องขอของมนุษย์นาคาเหล่านั้น เพื่อให้ทุกตัวทุกตนได้รับผลบุญกุศลที่ได้ตั้งใจอุทิศกันมา และหลังจากนั้นมาวัดแห่งนั้นก็กลายเป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมและเจริญกรรมฐานที่มีชื่อเสียงสืบเนื่องต่อมานับจนถึงทุกๆวันนี้ และนั่นก็คือเรื่องราวของ มนุษย์นาคา ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดี ครับ